มาครับมาดูครับแอมเราตัว เนี่ย เอาบอร์ดไมค์ลอยมาจากตัวนี้นะครับ บอร์ดตัวนี้แอมขับมันเสียเราก็ถอดเอามา เพื่อใช้ไมค์ต่อไมค์มันเสียงดีนะครับ เนี่ยบอร์ดไมค์ลอย เนี่ยเราก็ป้อนไฟ 5 โวลต์เข้ามา เนี่ย บอร์ดตัวนี้ใช้ไฟ 5 โวลต์ แล้วก็สองสายตรงริมเนี่ย ขีด ลายกากบาทตรงด้านนี้ เป็นไมค์ ด้านขีดนี้ก็เป็นไมค์นะครับ สายไมค์ ตรงกลางก็เป็น ดำแดงครับ ไปดูตรงบอร์ดนี้ เผื่อใครสนใจ อยากจะไปทำด้วยเหมือนกันนะครับ ตัดไปดูตอนที่ ทดสอบเสียงเลยนะครับ นี่ครับเสียงตอน
เช็คเช็ค เช็ค นี่ครับเสียงตอน ต่อเสร็จ
เรียบร้อยครับ
เนี่ยสัญญาณก็พอใช้ได้ เสียงดี นะ ก็พอใช้ได้ครับ
เนี่ยไมค์ เก๋ๆสมราคา
ครับ ตัวนั้นก็ เด็ดช็อตไปแล้วครับ ผมก็ต่อยอดโดยใช้บอร์ดตัวนี้ ก็
เยี่ยม
ตัวนั้นมันพังครับ แค่นี้
โปรด
ติดตาม ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ Subscribe